เมื่อกี้ร่วมทันเหตุการณ์เลยอ่ะ
ได้ไหม เนี่ยคันนี้แม่งเจร่วมคันนี้
ร่วมทำเหตุการณ์
แม่งชัดดีว่ะเสียง เหม็นที่หาย เฮ้ยมันมันสะดุดวะ นี่เจเจเจ
เนาะเสียงเนาะ
นี่นี่คันนี้นี่คันนี้นี่
ดูนะเสียงมันดุ
เกียวโต้
สู้ไม่ทันเขาหรอกโต้
แต่ว่าถ้ามันไหลแล้วมันวิ่งอะ จริง
จะเสียงดุอ่ะโอ้โหเสียงแม่ง
โคตรโหดเลยเสียง
โคตรไก่
ยอด
ไก่ครับเรื่องไก่
คันสุดท้ายนะเปิดไฟ ไปอย่างเนิบๆ มาแล้วเว้ย
รถรวมอ่ะ
รถรวมเจแต่ไอเนี่ยคันไอเนี่ยเดิมแต่ว่าคัน คนที่ขับตามนี่หมายความว่าไงเฮ้ยรถเก่งรถเก่งไหมรถเก่งรถเก่งไหม
เนี่ย เนี่ยคนที่ขับตามนี่หมายความว่าไง
ฮะ
คนที่ขับตามเลย
ดูบีเอ็มไหมดูบีเอ็ม
แบบ
บีเอ็มกับไอ้นี่
แล้วไม่ขับตามเลยเงี้ย
โอ้ออกตัวก่อน